สวัสดีครับ วันนี้ พา FC นะครับ มาไหว้พระธาตุพนมนะครับผม วันนี้เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเอ้ยขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 นะครับ ก็มีโอกาสได้มา นำดอกบัวนะครับ มาถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับผมแล้วก็ ทำแล้วสบายใจครับเพื่อนๆก็เลยนำคลิปนำภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ ผู้คนก็มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผม ถ่ายในแนวขวางของมือถือนะครับ
คุณไม่ไปถ่ายน้ำหนอง
นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปครับ
คุณถ่ายน้ำหนองไปถ่ายกันถ่ายสามไอ้น้อง
นะครับ
ถ่ายได้ลูก
อันนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ขององค์พระธาตุนะครับผม ทิศตะวันออก เดี๋ยวเราก็จะออกไปแล้วครับ อันนี้เป็น ที่ รดน้ำของปีนักษัตรนะครับ ทั้ง 12 ปีนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับผมใครเกิดปีไหนก็ไปรด เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกขององค์พระธาตุพนมนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นองค์พระพุทธรูปที่อยู่คู่กับองค์พระธาตุพนมมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ ก่อนที่พระธาตุพนมจะพังทลายลงมานะครับ ก็ถูกเชิญประดิษฐาน ขยับออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนที่พระธาตุพนมพังทลายลงมาเนี่ยองค์พระ ท่านไม่ได้ชำรุดเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นเขียนนะครับทำบุญแล้วก็ห่มผ้าพระธาตุพนมนะครับ บรรยากาศทั่วๆไปครับเพื่อนๆ โอเคครับวันนี้ก็เอา คลิปสวยๆนะครับ ในวันพระมาให้ชมกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ